วันนี้เป็นวันจันทร์ที่หก มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้ขึ้นเก้าขึ้นเก้าค่ำแล้วนะลูกหลานนะ เดือนสี่ขึ้นเก้าค่ำแล้ว เมื่อวานแปดค่ำ เย็นเมื่อวานเนี่ยพวกเราก็ไหว้พระสมาทานศีลฟังเทศ ตอนเย็น แต่เดือนนี้เป็นเดือนที่จะต้องได้คิดนะลูกหลานคณะสัตยาญาติโยม เพราะพวกเราจะได้ทำบุญลำลึกถึง คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำ ปีนี้ตกวันที่ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ พวกเราก็คงจะได้ไปเตรียม การเตรียมงานตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ในคิดคิดไว้นะพวกเราจะทำอะไรปีนี้ ก็จะทำแบบเรียบง่ายนั่นนะจะไม่ทำให้ยุ่งเหยิงวุ่นวาย แต่ตอนจากนั้นก็มอบให้ทางนู้นน่ะพี่น้องศรัทธาญาติโยมลูกหลาน เพราะเราก็เพียงแต่พี่เป็นผู้ สนับสนับสนุนเสริมเข้าไป ขาดเหลือขาดตกที่ตรงไหน พอเราเคยจัดมาหลายปีแล้วก็เป็นหน้าที่ของ พี่น้องประชาชนในท้องถิ่นเขาเขาให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากว่าเรา ต่างถิ่นต่างแดน ถึงจะให้ความสำคัญแต่ ฝ่ายเขา เขาไม่ได้ ทำ เราก็ทำไปแบบง่ายๆเราก็ไม่ยากอีกเหมือนกัน พอไปถึงแล้วก็จัดขึ้นมาแล้วก็ รำลึกถึงคุณแม่เนอะ คุณแม่มีพระคุณ สำหรับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งของกับหลวงพ่อเอง หลวงพ่อเหมือนกับ เป็น โยมแม่ท่านหนึ่ง พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าจะให้ความสำคัญยังไง ก็อยู่ในจิตใจของแต่ละคนอีกเหมือนกัน แต่หลวงพ่อก็ให้ความสำคัญก็อยู่ในจิตใจของหลวงพ่ออีกเหมือนกัน เพราะนั้นหลวงพ่อจึงให้ความสำคัญ ทุกปีที่ผ่านมาถ้าหลวงพ่อไปได้หลวงพ่อก็จะไป เว้นเสียแต่ช่วงนั้นเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายหรือมีอุปสรรค สำคัญหรือว่าเหนือกว่า จำเป็นกว่า หลวงพ่อจึงจะ ขอยกขอยอมแพ้เพราะอะไรเพราะ เราก็ใช้ธาตุใช้ขันธ์ร่างกาย ไป ทำงานในจุดช่วงนั้นจุดนั้นนะ เพราะนั้นให้ พวกเราคิดไว้นะอีกไม่นาน วันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้ว แล้วก็วันที่ยี่สิบหกก็คงเป็นเพียงยี่สิบวัน รำลึกถึงพระคุณของท่านแต่ดวงวิญญาณของท่าน ท่าน ตามแนวแถวขององค์หลวงตาที่ท่านได้พูดได้กล่าวเอาไว้ หลวงตาก็พูดชัดเจนหลวงตามหาบัว ผู้ ผู้เฒ่าแม่ชีแก้วเป็นอย่างไร เราเป็นอย่างนั้น เราเป็นยังไง คุณผู้เฒ่าแม่ชีแก้วเป็นอย่างนั้นทางด้านจิตใจ ถ้าเราเชื่อในองค์หลวงตา ในคุณธรรมของหลวงตาเราก็ต้องเชื่อในคุณธรรมของคุณแม่ เพราะนั้นถ้าว่าพวกเราจะทำให้หรือไม่ทำให้ รำลึกถึงไม่รำลึกถึง คุณแม่ก็ เป็น standard มาตรฐานของท่านอยู่แล้ว มีแต่พวกเราเท่านั้นแหละ รำลึกถึงก็เป็นบุญเป็นคุณ เป็นบุญกุศลเข้าสู่จิตใจของพวกเรา พวกเรารำลึกถึง ผู้มีอุปการะคุณเป็นผู้มีพระคุณ เป็นผู้มีคุณธรรม ในจิตใจ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ ของลูกของหลานถ้าเราไม่คิดไม่ทำซะเลยก็จุดช่วยรวยแหลมไปเรื่อยๆไม่มีการ เป่าประกาศเกียรติศัพท์เกียรติคุณของ ขององค์ท่าน อย่างองค์หลวงตาก็เหมือนกัน ถ้าเราให้ความสำคัญลูกหลานให้ความสำคัญ กิตติศัพท์ของหลวงตาก็ยืดยาวนาน นานเท่านาน ลูกหลานได้ฟังได้ศึกษาก็เป็นประโยชน์ แต่ถ้าว่าพวกเราไม่ให้ความสำคัญ สุดช่วยรวยแหลมไปเรื่อยๆ มีแต่ แต่พูดถึงหลวงตาเลยอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด ใครจะพูดถึงหลวงตาอย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด ถ้าเป็นอย่างนั้นเข้ามาก็กิตติศัพท์ของหลวงตาก็คงจะหมด ไปโดยเร็ววัน แต่ถ้าว่าผู้ใดอ้าวหลวงตามีคุณ คุณธรรมนะช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองนะ หลวงตาแนะนำสั่งสอนพวกเราอย่างไร ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย มันอยู่ในจิตใจของใครของเรา ท่านแนะนำสั่งสอนอย่างไร ในศีลธรรมของท่าน ท่านเรื่อง กฎระเบียบท่านสอนอย่างไง พระเณรทุกองค์ ที่เขาไปศึกษากับท่าน เรื่อง คุณธรรมในจิตใจ เรื่องศีลสมาธิปัญญาหลวงตาสอนยังไง ให้ท่าน แต่ละคน ใครจะรับได้รับมากน้อยแค่ไหน ในเมื่อเรารับได้แค่ไหนเราก็ต้องรับได้แค่นั้น เราจะไปก้าวก่ายจะไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นเขาไม่ได้ เขาอาจจะเหนือกว่าเรา เราอาจจะเหนือกว่าเขา ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของเราแต่ละท่านแต่ละองค์เอง นี่แหละอันนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของพวกเราอันนี้ก็คือปฏิบัติทางด้านจิตใจส่วนอามิตร พวกเราก็ต้องเชิดชูบูชาว่าเออพระคุณของหลวงตา ทำคุณูปการให้กับ ข้าพเจ้า มากมายมหาศาล เนี่ยอย่างหลวงพ่อเคยพูดเนี่ย สมัยไปอยู่กับท่านอันนั้น เหมือนกับพ่อลูกไปอยู่กับพ่อ ท่านก็ปกป้องดูแล ทุกอย่าง ข้าวน้ำโภชนาอาหารธรรมะ ดุด่าว่ากล่าว ทุกอย่าง เหมือนกับ ลูกมาอยู่กับพ่อแม่จะให้ยกย่อง ทีเดียวก็ไม่ได้จะให้ดูถูกด่าอยู่ทั้งวี่ทั้งวันก็คงไม่ไม่เป็นอย่างนั้น ในเมื่อเราผิด ท่านก็แนะนำบอกกล่าว ในเมื่อเราทำถูกแล้วท่านก็เฉย ท่านก็มองดูอยู่มันทำถูกแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรเพราะมันถูกอยู่แล้วนะ แต่เมื่อมันทำผิดเอออย่านะนะ อันนี้ก็คือเราอยู่กับครูบาอาจารย์ในเมื่อเราออกมาอยู่ข้างนอกมาสร้างวัดวาศาสนาอย่างนี้ออกมา ท่านก็อำนวยอวยตาม ท่านก็มาเยี่ยมไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่มาเยี่ยมวัดเรา อำนวยความ สะดวกด้วยปัจจัยสี่อย่างพระเณรรุ่นเก่าก็คงจะได้รู้ได้เห็น แต่รุ่นใหม่นี่ก็เถอะ รุ่นอยู่เดี๋ยวนี้ก็เห็นหลวงตามาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่หน มาถึงแล้วท่านเทศนาว่าการอย่างไร แนะนำพระเณรลูกหลานอย่างไรท่านทำอากัปกิริยาอย่างไร ที่มาอยู่วัดเรา จากนั้นท่านก็ได้ช่วย ถาวรวัตถุ กำแพงวัดนะ ล้อมรอบนะเจ็ดกิโลหกกิโลก็เจ็ดร้อยกว่าเมตรนะ เป็นเงินเท่าไหร่ ทางด้านวัตถุ ถ้าจะว่าไปแล้ววัดของเรานะ ไม่ได้อวดได้อ้างได้คุยนะ ท่านอาจจะเห็นว่าพวกเราอยู่ห่างไกล อยู่ในที่กันดารท่านก็ช่วย พวกเราก็คงจะมีอติเรกลาภน้อย คงไม่มีใครมาหาสู่ท่านก็ให้สงเคราะห์ อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น ท่านยังถามอีกว่าต้องการอะไร ต้องการขุดสระน้ำไหมต้องการสระน้ำอีกไหม แหล่งน้ำมีไหม จะให้น้ำไหลไปทางไหน บอกมานะ เนี่ย ท่านยังถามอีก เราก็เพียงว่าเพียงพอครับผม นั่นแหละท่านก็ให้ความใส่ใจสนใจทางด้านวัตถุ เพราะนั้น ในเมื่อองค์หลวงตาจุตินิพพานไปแล้วนะ เราจะเอาอะไรอีกจากท่านทางด้านวัตถุ เรามีแต่บูชาพระคุณขององค์หลวงตา มีอะไร ที่จะให้เราทุ่ม บูชาพระคุณหลวงตา วัดของเรา เนี่ยแหละคำว่าหวงคำว่าห่วงหวง เสียดายที่จะทำกับองค์หลวงตานะวัดของเรานะไม่มีนะลูกหลานนะ พอหลวงตาให้ ปูพื้นฐานให้กับเราจนพอแรงแล้ว เราจะไปขี้ตนีทีเหนียวกับองค์หลวงตาไม่ถูก เพราะนั้นในงานจัดงานของหลวงตาก็ดี หลวงพ่อเข้าไป ทีแรก เมื่อหลวงตาจุตินิพพาน พวก น้องนุ่งทั้งหลายท่านก็ไม่เขาก็ไม่เคยจัดงานมาก่อน ไม่รู้จะเดินยังไง แต่เราก็เข้าไป เข้าไปกันเนี่ยนะ กับหมู่คณะรุ่นเก่าที่เป็นสมภารจากวัดต่างๆเข้ามารวมกัน ก็มาพูดปรึกษาปรารภกันแต่ก็ไม่ใช่เราความคิดเราคนเดียว แต่ใน หมัดของเราหมัดเย็บของเราที่จะไปช่วยงานหลวงตาเนี่ย เราเตรียมไว้เต็มอัตราศึกพูดอย่างนั้นไว้เลยนะ ให้แค่ว่า ลูกกระสุน ที่เราเตรียมไว้นะที่จะเอาไปช่วยงานหลวงตาเนี่ย พร้อม จะออกมาไม้ไหนเราคิด พอเราคิดก่อนที่องค์หลวงตาจะจุตินิพพานไปแล้ว เราก็เตรียมไว้แล้ว ถึงยังไงต้องมีจุดนั้นวันนั้นมาถึง เราก็ได้ยินข่าวแว่วๆเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าท่าน เงินทุกบาททุกสตังค์เราจะไม่ให้ เอามาใช้ในงานศพของเรา อันนี้เขาก็ ถึงถึงจะไม่ได้อ่านพินัยกรรมแต่เราก็รู้ว่าหลวงตา พูดอย่างนั้นให้กับ ผู้ที่อยู่ใกล้ ที่ ที่เขียนพินัยกรรม แต่เราก็นึกแล้วในใจแล้ว ถ้าเมื่อถึงจุดนั้นมาถึงนะ เราจะใช้ยังไง เราจะทำยังไง เราก็ต้องได้คิดไว้อีกเหมือนกัน จากนั้นเมื่อหลวงตาจุตินิพพานไปก็เป็นวันนั้นจริงๆเพราะนั้นเราจึงได้ จัดการว่าเราต้องลงขันกันพี่น้องนะ แต่ถึงยังไงก็ตามแต่ในส่วนตัวของเราวัดของเราเนี่ย เราพร้อม ไม่ใช่มีเพียงแค่นั้น มีพร้อม เราจะทำระดับไหน เพื่อเชิดชูบูชาพระคุณหลวงตาเพราะหลวงตาให้เรามา มากมาย ข่าวนี้เป็นหลักข่าวที่จะตอบแทนพระคุณของท่าน มีเท่าไหร่ เราจะทุ่มทั้งหมด ในใจของเราเราคิดถึงขนาดนั้นนะแต่มาถึงจุดนี้ก็เถอะนะ เจดีย์ของหลวงตาพิพิธภัณฑ์ของหลวงตาที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันมียังไงมันขาดเหลือยังไง ในวัดของเรานะ เราก็พร้อมที่จะ ปล่อยออกไปอีกเหมือนกันเพราะอะไร เราทำเพื่อบูชาพระคุณของท่านนะ ท่านให้ให้ท่านท่านให้เรามามาแล้วนะ มากมาย แต่เราจะทำเพิ่ม ขาดเหลือขาดตก แบบที่ไม่ใช่ใจไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น นั่นแหละสิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงนะ ลูกน้องบริวาร ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อที่นั่งฟังทั้งหมดเนี่ยให้ฟังเอาไว้นี่นะคือแนวความคิดของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อไม่ได้คิด ว่า เพื่อจะเอามา ใส่ของตัวเองเราบูชาพระคุณของพ่อ มาก แต่ที่ยังไงหลวงพ่อมั่นใจ ว่า อานิสงส์ทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำไปแล้วนั้นมันไม่ไปไหนหรอก ในเมื่อพ่อของเรา มีกิตติศัพท์ชื่อเสียง ลูกจะไปที่ไหน ลูกก็ต้องเดินตามพ่อ ถ้าว่า พ่อของเราเสียหาย ไม่มีใคร เชิดชูบูชา ลูกจะเด่นดังหาได้ยาก เพราะนั้นเมื่อพ่อบารมีของพ่อ ก็ต้องทำเรื่องอติเรกตาไม่ต้องพิคิดถึง แต่ถึงยังไงเราต้องทำดี ถึงพ่อจะดีขนาดไหนก็เถอะถ้าตัวเราตัวเองทำเลวนะ มันจะดีได้ยังไงในเมื่อพ่อทำดีเป็นตัวอย่าง เราก็ต้องพยายามทำดีตามพ่อ ที่ท่านพาดำเนินอย่างไร ท่านสงเคราะห์อนุเคราะห์อย่างไร ท่านช่วยเหลือชุมชน ประเทศชาติอย่างไรถึงเราจะไม่ทำถึงขนาดนั้น เราก็ต้องมองดูอันนี้คือแนวความคิด ของพ่อพาพาพาดำเนิน พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนิน แต่บางแห่งบางวัด ท่านบอกว่าปัจจัยของวัดที่ได้มาคือเป็นปัจจัยของสงฆ์ เอาไปใช้อย่างอื่นไม่ได้ ไปสงเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่นได้ยังไงเพราะเป็นปัจจัยของสงฆ์ สังฆัสสะโอโนชยามะสงฆ์ต้องเป็นใหญ่ สงฆ์ต้องเอาไป ต้องไปชุมกันต้องเอามาใช้ในวัดเท่านั้น เอาไปใช้สงเคราะห์คนอื่นไม่ได้ อันนี้หลวงพ่อก็ได้ยินมาแต่หลวงพ่อเข้าไปศึกษากับองค์หลวงตาหลวงตาบอกว่า เราได้เงินเราเราได้ปัจจัยเหล่านั้นได้มาจากใคร ได้มาจากพี่น้องประชาชนใช่เขาให้กับสงฆ์ก็จริงอยู่เราเป็นสงฆ์เป็นวัด แต่เมื่อสงฆ์สงฆ์เพียงพอแล้วพอเป็นไปได้แล้ว เราจะสงเคราะห์คืนเขาไม่ได้เหรอ เมื่อเขามีความจำเป็นโรงเรียนโรงพยาบาล เรื่องเครื่องสงเคราะห์ส่วนอื่นที่มันเกิดประโยชน์ต่อสาธารณะ เราให้คืนเขาไม่ได้เหรอ ก็ถ้าหาว่าให้เขาคืนไม่ได้ มีแต่รับอย่างเดียวแสดงว่าสงฆ์เห็นแก่ตัว เออสงฆ์เห็นแก่ตัวมีแต่รับได้อย่างเดียวส่งคืนเขาไม่ได้ สงฆ์ก็ไม่ควรจะมาอยู่กับมวลมนุษย์เขา เพราะหวงตัวเองเห็นแก่ตัวรับได้อย่างเดียวส่งคืนเขาไม่ได้ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เราไม่เห็นด้วย ที่จะทำอย่างนั้น ในเมื่อเราเพียงพอพอที่จะเป็นไปได้เราก็ควรจะสงเคราะห์อนุเคราะห์คืน ช่วยสงเคราะห์เขาเมื่อเขามีความจำเป็น โรงเรียนโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์ อย่างนี้เป็นต้น คือสาธารณะ ในเมื่อวัดวาศาสนาอยู่ได้ประชาชนก็ต้องอยู่ได้ประชาชนอยู่ได้พุทธศาสนาต้องอยู่ได้พึ่งพาอาศัยกัน เราจะไปเห็นแก่ตัวอย่างเดียวเราไม่เห็นด้วย อันนี้เราก็ศึกษากับองค์หลวงตาเราก็เห็นด้วยกับองค์หลวงตาเพราะนั้น หลวงพ่อจึงได้ ประกาศ ออกไปจะช่วยเครื่องมือแพทย์นะข่าวนี่นะ โรงเรียนนะ เท่านี้นะ นี่แหละเมื่อวานกับคณะแพทย์ก็เข้ามาหลวงพ่อก็ได้ตกลงไปแล้วนะอีกไม่นานหลวงพ่อก็คงจะให้เครื่องมือแพทย์ คงจะได้ประกาศอีกที่หนึ่งอีกเหมือนกัน เพราะนั้น พวกเราพระเณรลูกหลาน ทุกคนนะ เขาเรามาอยู่จุดนี้หลวงตามหาบัวนะ ท่านว่า เราไปตั้งสมภาร ไปแต่งตั้งสมภารสมภารวัด เป็นใครล่ะองค์นั้นองค์นี้กับผม มันเป็นเรื่องบ่ล่ะ ถ้าสมภารขี้เหนียวนะมันไม่กว้างขวางนะเข้าใจไหม ถ้าสมภารไม่กว้างถ้าสมภารไม่มีการเฉลือเผื่อแผ่สมภารไม่ ไม่มีการสงเคราะห์อนุเคราะห์คนอื่นนะอย่าให้เป็นสมภารนะถ้าเป็นสมภารไม่ได้นะ เออมันขี้ตนีทีเหนียวนะนะมันอยู่ในกรอบอยู่ในกรอบ มันไม่กว้างขวางนะ สมภารผู้เป็นหัวหน้าเนี่ยต้องกว้างขวางต้องเสียสละนะ ต้องรู้จักแบ่งปัน นั่นแหละผู้ที่จะเป็นหัวหน้าที่จะเป็นสมภาร นี่แหละหลวงตาเนี่ยขี้ตำหนิอย่างมากไอ้คนขี้ตนีทีเหนียวนะคนเห็นแก่ตัวนะ ได้มาเท่าไหร่ไม่รู้จักแบ่งปัน หลวงตาเห็นหลวงตาตำหนินะ แต่ว่าได้มาแล้วกันในหมู่ในคณะของตัวเองใช้ลุยชุยแฉกชุยสุไลในกลุ่มในหมู่ในคณะ ที่จะให้นอกกลุ่มของตนเองนะ เออ นะไม่ให้ไม่ให้ใครนอกจากกลุ่มอันนั้นก็ใช้ไม่ได้อีกเหมือนกันแปลว่าไม่กว้างขวาง ไม่กว้างขวางต้องกว้างกว้างขวางแล้วต้องหมู่มองดูเหตุผลในการสงเคราะห์อนุเคราะห์ นี่แหละ อันนี้ก็คือแนวแนวความคิดขององค์หลวงตาที่หลวงพ่อเข้าได้เข้าไปศึกษานะ ที่ขั้นเข้ามาในวัดของหลวงพ่อก็เหมือนกัน เรามาในวัดท่านสอนหมดนะ ตั้งแต่ท่านซื้อรถ ให้หลวงพ่อเอามา ซื้อรถ ให้หลวงพ่อให้วัดป่านาคำน้อย เพื่อจะไปเอามาสมัยนั้นหมูป่ามันเยอะใช่ไหม เราก็นั่นจ้างรถเขามาส่งมา มาขนให้หมู อาทิตย์ละตันสองตัน ตันหนึ่งกิโลละห้าสิบสตังค์ใช่ไหมล่ะสมัยนั้นมันสำปะหลังเผลอๆจะไม่ถึงห้าสิบสตังค์จะอีก เมื่อเราได้มาแล้วก็ขนไปให้หมูกิน แต่ท่านก็ เวลาขนเอารถอะไรขนล่ะรถชาวบ้านครับผมเออเอา ถ้างั้นก็ เราจะให้รถสักคันนะแต่อย่าไปพูดให้ใครฟังนะ <laughs> หลวงตานะ อย่าไปพูดให้ใครฟังนะ <laughs> ลงลงตาจุตินิพพานไปแล้วหลวงพ่อจะมาพูดให้ลูกหลานฟังวันนี้แหละ ถ้าหลวงตายังอยู่หลวงพ่อคงไม่พูดนะลูกหลานนะ อันนี้หลวงตาเล่าเล่าหลวงพ่อพูดเล่าให้ฟังนะ แต่ในพอเสร็จแล้วนะเราก็ไปหาท่าน พอหาท่านท่านก็บอกว่า เฮ้ย น้อยท่านน้อย เราไปเห็นรถไอ้ไดฮัตสุนะมักกักดีนะผมว่า เอารถคันนั้นแหละเออเอารถแบบไดฮัตสุนะสี่ล้อนะเออมาแก่มันเออให้ทำอินนะผมว่า แต่หลวงพ่อก็เข้าไป ท่านน้อยก็บอกว่าท่านอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์บอกว่าเอารถรถไดฮัตสุนะไอ้สี่ล้อมักกักเนี่ย ขนมันขนมันมาให้หมูนะ โอ้ยน้อยวะ ทางว่า ได้รถคันนั้นไดฮัตสุนะไปอยู่ใน สวนมันของเขาไม่รู้หลุมไหนตัวบ่อไหนพอใส่มันเข้าไปแล้วตายแล้วผมทีนี้เอาพระไปเป็นสิบองค์ไปขันเข็นรถคันนั้นออกมาโอ้ทำได้ยังไงไม่ได้นะน้อย สมัยนั้นยังไม่มีโฟวินนะโฟวินยังไม่มี เออเอาเถอะผมจะเอารถนิสสัน ตอนเดียวนั่นแหละวะสี่ประตูก็ยังไม่มีสมัยนั้น เออมีรถตอนเดียวผมจะเอานิสสันวะ ตอนเดียวนะกราบเรียนพ่อแม่ครูอาจารย์ด้วย เฮ้เอาอย่างนั้นเหรอท่านอาจารย์ครับ ผมจะเอารถนิสสันเดี๋ยวออกไปวันนี้ออกไปนี้ไปเอาเลยล่ะ ให้ท่านกราบเรียนพ่อแม่ครูอาจารย์ได้ ครับ เราออกมาเราก็เอารถเนี่ยแหละรถ นิสสัน สีเขียวใบไม้แล้วกันเออตอนเดียวนะออกมาจากเมืองอุดร สุดแท้จากนั้นท่านน้อยก็ไปจ่ายเงินนะ พอจ่ายเงินเสร็จแล้วท่านก็มาเนี่ย รถเป็นชื่อของใครล่ะ อย่าไปเอาชื่อวัดไปนะอย่าไปเอาชื่อวัดใส่นะอย่าไปเอาชื่อตัวเองใส่นะ ถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นมันปัญหานะ เดี๋ยว มันพัวพันมาถึงวัดพัวพันมาถึงตัวเอง จำไว้นะ เรื่องรถ อย่าไปให้มีชื่อเป็นชื่อวัดชื่อของตนเอง เข้าใจไหม ครับผม เพราะนั้นหลวงพ่อเองมีรถ ตั้งแต่ ตั้งแต่รถเข็นตั้งแต่รถ ขนอาหาร ไม่มีชื่อของวัดป่านาคำน้อยเลยว่างั้นเถอะ ทุกระดับที่หลวงพ่อได้มา มีแต่ชื่อคนอื่นทั้งหมด เนี่ยแหละหลวงพ่อฟังศึกษาจากองค์หลวงตามันจริงอย่างที่ท่านพูด เพราะนั้น บานวัดอื่นๆก็จะต้องมีชื่อว่ารถวัดป่านาคำน้อยรถวัดนั้นวัดนี้ ชูเจ้าเคยเห็นไหมติดข้างรถว่ารถป่านาวัดป่านาคำน้อยนะ เราใช้รถมาไม่รู้เท่าไหร่พังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ไม่รู้กี่ยี่ห้อไหน เพราะอะไรเนี่ยนะหลวงตาสั่งหลวงพ่อนะ อย่าให้มีชื่อตัวเองนะ อย่าให้มีชื่อวัดนะรถนะ ให้ให้โยมที่ไว้ใจศรัทธาญาติโยมที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้เขาเป็นเจ้าของ เราเป็นผู้ใช้เท่านั้น นี่ ให้ฟังเอาไว้นะพระเณรลูกหลานนะ หลวงพ่อพูดทางนี้ให้ทางนั้นให้ฟังนะ หลวงพ่อได้รับ แนวนโยบายมาจากองค์หลวงตานะหลวงพ่อไม่ได้พูดให้เสาศาลาฟังนะพูดให้พระทุกองค์นะที่อยู่ เอามาศึกษาทั้งสามสี่สิบองค์นะให้ฟังเอาไว้นะ หรือถึงจะอยู่นอกวัดก็เถอะให้ฟังเอาไว้นะ นี่แหละหลวงพ่อฟังจากองค์หลวงตาอย่างไรหลวงพ่อมีเหตุผลนะ หลวงพ่อจึงปฏิบัติการปฏิบัติ เรื่องจตุปัจจัยยังไงหลวงตาสอนหมดนะเทคนิคนะ เพราะนั้นหลวงพ่อได้รับธรรมคำสอนจากองค์หลวงตาถ้าจะว่าไปมากมาย เพราะอะไรเพราะหลวงตาในยุคนั้นชุดนั้น ท่านก็อายุเพียงหกสิบกว่าเจ็ดสิบท่านเอง ในหลวงในขณะที่หลวงพ่อเขาอยู่ แต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยท่านอายุมากแล้วนะ ท่านปล่อยท่านปล่อยวางมากแล้วนะ บางองค์มายึดปฏิปทาในช่วงที่ท่านปล่อยวาง มากแล้วนะ เอออันนี้ก็ได้พวกกลุ่มนึงก็ได้ชุดหนึ่ง แต่หลวงพ่อเนี่ย ได้ช่วงขนาดที่ท่านยังเฟี้ยวอยู่กัน เออไม่จูศอกไม่รู้ว่าเข่า ไม่รู้ว่าตะพด เออไม่รู้สันหน้าแข้งมันลงไปหลวงพ่ออยู่ในยุคนั้นมันลงไปเพราะนั้นหลวงพ่อจึง เออยังรักเคารพในองค์หลวงตาในแนวปฏิปทาของท่านหลวงตาเนี่ยสรุปแล้วโห เออถ้าเป็นแก้วเนี่ยแก้วตาแมวเนาะกลิ้งในทุกอย่างหมุนไปหมุนมา แต่พวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยเป็นไม้แปดเหลี่ยมไม้สองเหลี่ยมสี่เหลี่ยม กว่าจะพลิกได้ต่ำ กว่าจะใช้แรงอีกพลิกอีกต่ำ แต่หลวงตาเนี่ยกลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งมากลิ้งไป เออเพียวมากสติปัญญาของท่าน เออเพราะนั้นหลวงพ่อจึงอืม ที่หลวงพ่อได้พบกับครูบาอาจารย์มามากต่อมากหลวงพ่อจึงยอมรับว่าองค์หลวงตาเนี่ย เป็นผู้มีปัญญา เฉลียวฉลาดรอบขอบ หาได้ยาก ที่ในในสายตาของหลวงพ่อเพราะนั้นหลวงพ่อจึงบอกกล่าวให้ลูกหลานได้ยินได้ฟังนะลูกหลานทุกคนนะฟังเอาไว้นะ หลวงพ่อจะพูดเวอร์เกินไปแต่ในใจของหลวงพ่อเนี่ย ความรักเคารพ ในความเชื่อมั่น ในสติปัญญาของหลวงตาเนี่ย ท่วมท้นในหัวใจของหลวงพ่อหลวงพ่อจึงพูดให้ฟังเป็นระยะระยะนะแนวความคิดนะ ต่อนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะ สัพพะโรคาวินิมุตโต
สัพพสันตา ภวัติโต สัพพเว รมติ กันโต นิพพุโต ชตุวังภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังภ วะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต